โอ้พักเพิ่นก็มี สวัสดีครับนิคมออนทัวร์นะครับมื้อนี้อยู่บ้านโน่นสายตำบลแขมอยู่เฮือนย่าแน่นครับ อืมสวัสดีครับ เออนี่ปูปูเออปูมีปูมีอืม นี่เพิ่นมื้อนี้ บอกตรงๆก็ได้เนาะมาขายไข่ให้เพิ่น <laughs> ไข่ไข่เพิ่นเปิดฟาร์มหน้า เฮ็ดโดนอะไรนี่ ฟาร์มน้อยๆนึงดอกอาศัยว่าขายหน้าร้านนะ
ฟาร์มหนึ่งพูนฟาร์มหนึ่ง
อืมเนี่ยเฮ็ดซองแล้วบ่ ตัวนั้นตัวนั้นอิหยังอ่ะ ไข่ไข่คือกัน โอ้ครับ นี่นี่นี่ฟาร์มไก่ไข่เพิ่นครับนี่ ตัวนี้รุ่นไหนครับรุ่นรุ่นที่ผมมาถ่ายตะกี้บ่
รุ่นก้อนเออต้นรุ่นก้อน
มันมันมันเลี้ยงในต้นปานไหนครับนี่รุ่นหนึ่งตัว
ก็บ่ฮู้คือกันนะมันก็ขายมาโดนล่ะ
บ่
เออ
แจ็คโตครับอยู่นี่นี่
นั่นก็แปดสิบโต
อยู่นี่นี่นะ
อืม
โอ้อยู่นี่แปดสิบโต
โอ้วันสี่สิบ
โอ้สี่สิบอยู่นี่สี่สิบ
เว้าผิดเออ สี่สิบพุ่นอยู่พุ่นก็สี่สิบ
โอ
พุ่น้แปดสิบเออ
สี่สิบเพิ่นมีไข่ขายซุมื้อนะครับอยู่นี่ร้านค้าปานนี้นี่เพิ่นมีไข่
เออ
ไข่ขายซุมื้อพุ่นเพิ่นมาเบิ่งไข่มาเดี๋ยวผมสิไป
มีใครบ่
ไปเบิ่งมันไข่นะ
เออเออ
ไปเบิ่งไก่
ทายวันไทยมัน
ครับครับเดี๋ยว
มันกำลังเขาโลกขึ้นเลยนะ
อืม
มันจะค่อยไปทายโลกขึ้น
อืม ตัวนี้สี่สิบโตครับนี่โอ้เพิ่นเลี้ยงนี่นี่นี่ครับนี่
นี่ก็คุณที่นี่คุณ
โอ้นั่นน่ะมันไข่ครับ
แล้วนี่งัวพันธุ์นี่นี่
อืม
งัวมันเลี้ยงคุณงัวขาย
นี่เพิ่นเลี้ยงในในในหลังบ้านเพิ่นได้แล้วก็เอาไปขึ้นขายหน้าร้านอยู่เป็นร้านค้าเนาะ
อืม
มื้อนี้เก็บแล้วบ่มื้อนี้
ส่งน้ำ
ขายส่งนำบ่
อืม
ไปส่งอยู่ไส
ผู้ใดโทรมาส่งสิมันก็เอาขี่รถมอไซค์ไปส่ง
โอ้ลูกสาวเพิ่นไปส่ง
เออ
อันนี้ไผต้องการไข่สดบ่
ขายบ่ทันดอกมันแผงสองแผงอยู่
โอ้มื้อละมื้อละแผงสองแผงพุ่นนะอ่ะอืมอืม
ที่มาทั้งที่แบบนี้
ทั้งพี่บัดนี้ อืม
ผู้ใดต้องการขาย
อืม ไข่เด้อพันขมิ้นบ้านน้องแมว
เออ น้องแมว
อืมพี่น้องหน้าแถวนี้นะบอกพี่น้องแถวนี้ล่ะ
พี่น้องแค่นี้ละ
ตำบลแขมใครอยากได้ไข่ใหม่ๆ
เออ
นี่
มันก็ทำ
เป็นไข่ไก่เด้อครับเป็นไข่ไก่ไก่ พันไข่
อืม
พอท่านเห็นพอพอไข่อยู่ตัวนี้ แต่ก็เป็น
นี่พูดพูดให้บอกเขาใคร
โอ้ตัวนี้ก็ผุ่นเขาไข่อยู่พุ่นแต่นี่ก็สี่สิบตัวกันแม่นบ่ครับ
เออ
นี่ลกละสี่สิบเพิ่นว่านี่ อ่าใครต้องการไข่ยามเช้าเด้อ ออกจังม่วงครับไข่นี่สิเก็บจังม่วง
กับบ่ฮู้มันคือกันมาแต่หน้าสิมันก็มาเก็บไปหน้า
โอ้ลูกสาวเพิ่นเป็นคนเฮ็ด
เมื่อวานมันเก็บไปสามแผงมันไปส่งหมด
โอ้ได้อยู่มื้อละ สองสาม แผงปานนั้นว่าบ่หลายปานนั้นแล้วแต่มื้อมันแม่นบ่
แล้วแต่มื้อทั้งมื้อก็
โอ้ครับครับอืม
มันกำลังเข้าไข่
เออปานแน่นเด้อขายแผงเท่าใดฮู้บ่
แผงละร้อยสามสิบ
แผงละร้อยสามสิบเด้อครับนี่เป็นเบอร์รวมเนาะ
อืมร้อย อันอันรวมเออ
เออเบอร์รวม
อันคันตัวแยกมันก็ร้อยเศร้าก็มี
ครับครับเออร้อยสามร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบนะครับนี่
ตัวแยกออกร้อย สามสิบอืมอืม
อยู่เพื่อนปะแนน
พูนมันกำลังไข่อยู่
นี่ไข่
นั่น
แต่ก็ได้อยู่ที่มือละ สองสามร้อยเนาะรายได้ไหม
อืม ก็ได้อยู่
อืม
ได้ส่ำนั้นล่ะ
ครับครับอืมนี่คือ
บ่ได้หลายดอกก็ซื้อหัวอาหารมาอีกอันนะเอ้ย
อ่ะ โอ้มันก็ต้องลงทุนอีกเนาะ
<laughs> ลงทุน
หมุนเวียนหมุนเวียนแต่ว่ามันก็ดีอยู่มีเงินหมุนซุมื้อ
เออ เออ
รายได้เฮาเฮ็ดเสริมไปเนาะ
ก็ อืม พอได้กินนำใช้นำ
ครับเฮ็ดเสริมไปนำนี่นี่ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งได้อยู่ในบ้านเฮา
เออ เออเออ คันเพิ่นสนใจบ้านขี้มินน้องแมวก็มาซื้อนำยายแนนแหน่เด้อ
ครับครับสร้างไว้เนาะโทรมาสร้างไว้เดี๋ยวสิไปหาเบอร์โทรมาให้เด้อครับเพิ่นบ่ฮู้จักเบอร์โทรบ่ถามว่า
เออ โทรมาโทรสั่งเลย อันนี้ เดี๋ยวอัน
อืม
แนนอันนี้มีเบอร์โทรมันส่งของมันอยู่ดอก
ครับครับเออ
อืม
มาสร้างไว้ก็ได้เนาะให้ไปส่งเนาะ
เออเอออสมปานีเทียมทอง
เออมาเพิ่นจะบอกตัวจริง
เออ แต่ตัวอันนี้หมู่อันนี้อสมจั่งสิรู้
ครับครับเอาไผอยากได้ไข่
ลางลางคนก็บ่รู้ได้ว่ายายแนนยายแนนลางคนก็บ่รู้เด้เนาะ
ในแน่นเออเออเอาเอาสมปานี่นะครับเพื่อนเพิ่นเป็นร้านค้าในหมู่บ้านนี่แหละเอา
จ้ะ เออ ร้านค้าเลี้ยงไก่
เลี้ยงไก่นำเอาไผสนใจไข่ด้วยครับ
ไข่ไข่ไก่ขายเด้อค่ะเด้อ
เออเอาเอาเอามา
เออ
อุดหนุนไผอยากกินไข่สดๆใหม่ๆ
อืม
บ้านอสมปราณีเพิ่นว่าบ้านโนนสายตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษนั่นก็เพื่อเพิ่นว่างขายหน้าร้านหม่องหันเลยเนาะเอามาแนะนำฟาร์มไข่แน่นหรือว่าของอสมปราณีล่ะเอาบอกเพิ่
เออ ยายแนนของอสมปานีเออ
นบอกตำแหน่งเพิ่นเนี่ย
อยู่บ้านโนนสาย
<laughs> เออบ้านโนนสาย
เออหมู่ห้า
เออมาสร้างไว้เลยเดี๋ยวมือหลังมันออกอะสิทยอยส่งให้
เออ
เนาะเพราะว่ามันออกมือต่อมือเนาะยายเนาะ
จ้าจ้าจ้าคันแม่นออกซุมื้อ
ส่วนมันออกมือต่อมือไปเลยออกสู่มือแต่ว่าสิผู้ดาลูกลูกเพิ่นกลับมาจากหน้าก็มาเก็บไล่เก็บแล้วก็เอาไปส่งลูกค้า
ค่ะ อืม เก็บ มาส่งลูกค้าอือ
อืมเป็นอีกเป็นอีกอิหยังก็อีกหนึ่งส่วนหนึ่งของรายได้อยู่บ้านเฮา
เออหาอันรายได้เสริม
ที่ที่ว่าเฮาสามารถ รายได้เสริมได้กับร้านค้าแล้วก็มีแหล่งขายก็คือขายหน้าร้านแล้วก็นี่แหละคนมาสั่ง
เออ ขาย เออขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อมาอุดหนุนยายแนนแหน่เด้ออืม
ฝาก ฝากอุดหนุน ครับผมครับผมก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณยายครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยครับ
จ้า จ้า ค่ะ